สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่าน คลิปนี้พามาดูรถหล่อครับ Hino FM1J 220 แรงม้า กระบะทรงชลบุรีครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว ไปไหนนี่ ใครๆก็รู้จัก นะครับไม่ต้องทักไม่ต้องถามว่ารถคันนี้มาจากไหน สวยงามครับ กับเจ้ารถตัดอ้อยคามิโก้ 2,000 คามิโก้ 2,000 นี่ใช้เป็นเครื่องแคตเตอร์พิล่าครับ 325 แรงม้า ถือว่าสุดจัดเลยนะครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆครับ อากาศไม่ร้อน ก็ไปเรื่อยๆ คนตัดเนี่ยบอกว่าใกล้จะได้เวลาถอนแล้ว เดี๋ยวนี้ท้องไส้เริ่มปั่นป่วนแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 5 โมงเย็นแล้ว ยังไม่จบภารกิจครับเหลืออีก หนึ่งลำ นะครับ แต่ลำนี้นี่ถือว่ารอ จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง สายวานนี่จัดให้เลยครับ ลองอ้อยค่อนข้างยาวนิดนึง อยู่ในดงอ้อยนี่ฝุ่นก็จะเยอะ สักนิดนะครับ ก็ ทนดูเอา <laughs> ภาพอาจจะมัวๆสักนิดเนื่องจากฝุ่นเยอะ สุดล่องแล้วครับก็จังหวะกลับรถ คลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามครับ สวัสดีครับ